สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปังนี่เจอกันแบบนี้นะคะ
สปอร์ตปังปัง
ทุกวันเสาร์ แปดโมงเช้า สดชื่นสดชื่นกับเรื่องราวเกร็ดความรู้ในเรื่องของกีฬาค่ะ
ถูกต้องครับในบางเรื่องเนี่ยเป็นมุมที่แบบว่าหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเป็นมุมแบบเล็กๆน้อยๆที่สามารถมาดูกันได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ ใช
นะครั่บผม
จริงๆ เรื่องของกีฬานี่คืออุ้ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นกีฬาหรือว่ารับฟังหรือศึกษาในเรื่องของกีฬาแทบจะไม่มีโทษเลยนะ
ถูกต้อง
น้อยมาก
ได้ประโยชน์เยอะมากทั้งสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น
ถูก
นะครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ถูกต้องค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะ
นะครับผม
เรื่องราวในรายการของเราเนี่ยต้องบอกให้ฟังกันก่อนแบบนี้อย่างช่วงแรก
ครับ
ช่วงรู้ไปหมดของเราเนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกีฬากับนิสัยใจคอ
ถูกต้องครับ
เพิ่งรู้นะคะว่าการเล่นกีฬาก็ต้องให้เข้ากับนิสัยใจคอด้วยอ่ะ
อ้าวมีผลครับ
อ๋อ
ว่าอย่างคุณอย่างเงี้ยคุณเดียอย่างเงี้ยนิสัยแบบ
นิสัยยังไงคะ
น่าจะเหมาะกับกีฬาน่าจะเหมาะกับเวลาแบบวิ่งเปรี้ยว
นิสัยดี อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ากลิ่นเหมือนแบบเปรี้ยวๆมาพูดอะไรพูดอะไร
นิสัยเปรี้ยวเหรอคะ คือ
ไม่ใช่
อันนั้นมันกลิ่นนะคะคุณมันไม่ใช่นิสัยอะค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวคือแบบ แต่งตัวเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชิคชิคอย่างนี้เหรอคะ
อ้าวคุณก็ชอบวิ่งนี่ตรงไหม
ชอบวิ่งแต่ไม่ต้องวิ่งเปรี้ยวไงวิ่งหอมๆค่ะ
อ๋อไม่ต้องวิ่งเปรี้ยววิ่งเฉยๆ มาราธอนอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
นะครับผมเหมาะกับกีฬาอะไร
เปตอง
ทำไมอ่ะ
อ้าวคุณดูแบบมีสมาธิมุ่งมั่นตั้งใจ
โอ้นี่มาใหม่จริงจังซีเรียสเลยไม่มีมุก
แกล้ง <laughs> อ่ะแล้วจริงๆกันชอบอะไร
นั่นแหละ ผมเล่นได้ทุกอย่าง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมารู้ว่า นิสัยใจคอเราเนี่ยเหมาะกับกีฬาอะไร
นี่
มันมีผลมันมีผลและช่วงคือช่วงเรื่องดังปังๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของการดูกีฬา
มีประโยชน์ด้วย
มีประโยชน์นะครับบางทีเนี่ยเราดูกีฬาอยู่เฉยปุ๊บคิดว่า แค่ดูเฉยๆมีประโยชน์ได้ยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้รู้กัน
อ่าแค่นั่งดูเนี่ยนะไม่ได้เข้าไปเล่นกับเขาเลย
อื ม ใช่ มันมีผลต่อสภาพจิตใจของเราด้วย
อ๋อเหรออ่ะแล้วนั่งดูอยู่ที่บ้านกับนั่งดูติดขอบสนามล่ะต่างกันไหม
ครับผม ต่างครับ
ต่างด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวได้ทราบแน่นอนว่าขนาดไม่ได้ลงไปแข่งนะคะแค่นั่งดูเฉยๆอย่างดูที่บ้านก็ได้ดูผ่านทีวีแบบนี้ก็ได้
อืม ก็ได้ ใช่
มีประโยชน์ยังไง
อ่า
อ่าเดี๋ยวมารู้กันรวมไปถึงช่วงสุดท้ายกับคุณอาพิษณุนินกลัดของเราค่ะ
ครับ คิวแอนด์เอ
วันนี้จะถามอะไร
สงสัยตอบให้
ค่ะ
จะถามว่าคุณอาเนี่ยนะครับเคยไปตีกอล์ฟมาแบบสนามเมเจอร์ดังๆมาหลายสนามแล้ว
อืม
อยากรู้ว่าสนามไหนที่คุณอาแบบประทับใจแล้วก็ชื่นชอบเป็นพิเศษต้องมีสักสนามไหนที่แบบว่าตีแล้วแบบต้องกลับไปตีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่เพราะว่าคุณอานี่คือเดียเชื่อเลยนะว่าคุณอาเนี่ยคงจะไปสนามกอล์ฟคือแบบแทบทุกสนามในโลกใบนี้แล้วอะ
ใช่ ทั้งไม่เป็นแบบว่าทำงานด้วยแล้วก็ไปตีเองด้วย
ค่ะ หรือจะไปเป็นผู้ชมก็แล้วแต่
ถูกต้อง
ใช่ไหมนี่นะคะเดี๋ยวได้รู้กันแน่ๆค่ะแต่ว่าในช่วงรู้ไปหมดของเราเนี่ยนะเราเกริ่นให้ฟังแบบนี้ก่อนนะคะว่ากีฬากับนิสัยใจคอ
ครับ
เอาจริงๆตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่เกี่ยวนะเอ๊ะกีฬาก็ส่วนกีฬาสิสมมติว่าเราอยากเล่นอันนี้เราก็น่าจะเล่นได้ไม่เห็นจะต้องเกี่ยวกับนิสัยเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมว่าเกี่ยวนะเพราะว่าผมมีประสบการณ์โดยตรงเลยสมัยเด็กๆเป็นนักตะกร้อโรงเรียน
อ่า
คือตัวตะกร้อเนี่ยเขาจะเล่นกันสามคนใช่ไหม
ค่ะ
ผมเป็นมือเสิร์ฟเป็นตัวกลางเหมือนสืบสับผันสืบ ซึ่งตัวกลางมีหน้าที่ในการแบบ งัดลูกขึ้นมาตั้งให้เพื่อนแล้วเพื่อนกระโดดฟาดหรือเพื่อนก็ทำแต้ม
ค่ะ
แล้วบางทีอ่ะเราเป็นคนที่งัดลูกยากๆจากฝั่งนู้นมา
ไหนงัดยังไงงัด
สมมติแบบเขาตบมาแรงๆปุ๊บเราแบบงัดขึ้นมาขึ้นมาได้อ่ะ แล้วส่งให้เพื่อนต่อแล้วทำติดเน็ตอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนแบบทำแต้มไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราโมโหละ
อ่า อ่า
เนี่ยคือไม่เหมาะกับนิสัยเรา <laughs> คือเราเป็นคนที่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
คือเราไม่ควรจะเหมาะเล่นประเภททีม <laughs> คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเราทำดีแล้วอะทำไมคุณทำคะแนนให้เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโมโหจนกระทั่งมีคุณครูที่เป็นคนสอนเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ว่าเราเลยว่าเฮ้ยการอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่า
การเล่นตะกร้อเนี่ยมันต้องเล่นเป็นทีม
ค่ะ
ถ้าเพื่อนเขาไม่ได้เราก็แบบให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ใช่มาโกรธเขามันก็ยิ่งแบบอารมณ์แบบ
อ่า
หงุดหงิดในทีมไปเปล่า
หลังจากนั้นก็เลยรู้เลยว่าเราอ่ะไม่เหมาะกับการแข่งกีฬาเป็นทีม
ๆเล่นแบบ อ่า
เอาแต่โตมาคุณเตะฟุตบอลนะ
ก็เป็นอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่ามันคนมันเยอะกว่า
อ๋อเหมือนตอนที่คุณบอกว่าโตโน่ไม่ส่งลูกให้คุณคุณก็หงุดหงิด
อ่าใช่
ใช่ป่ะอ๋อจริงด้วย
ใช่ใช่ใช่ มันมีผลเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามารู้กันว่าแต่ละกีฬาเนี่ย
เอ้ยมีผล
มันจะมีผลแล้วก็เหมาะสมกับคนนิสัยแบบไหน
อ่าโอเคสักครู่ค่ะ
อืม
อ่ะกลับมาสู่ช่วงนี้ของเรานะคะกับช่วงรู้ไปหมดค่ะอย่างที่เราได้บอกไว้นะคะว่ากีฬากับนิสัยใจคอนี่คือถ้าเกิดว่าเราเล่นให้มันตรงกับนิสัยใจคอของเรามันมีข้อดีเยอะมากๆค่ะ
ครับ ถูกต้องครับซึ่งจะบอกเลยว่า
โดยเฉพาะ
นักกีฬาระดับโลกบางคนนะครับ
อ่า
เขาแบบว่าไม่ได้เล่นกีฬาที่เขาถนัดตั้งแต่แรก
ค่ะ
อย่างเช่นโรเจอร์เฟเดอเรอร์แล้วก็ราฟาเอลนาดาลเนี่ยเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนตอนเด็กๆแต่ฟุตบอลแต่ว่าสุดท้ายเขาก็กลับกลายมาเป็นนักกีฬาเทนนิสอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าด้วยความที่ว่า
อืม แต่ฟุตบอลเหรอ เออ
นิสัยของเขาพรสวรรค์ของเขาเนี่ยเหมาะกับเทนนิสมากกว่า
ค่ะ อืมคือเขามาค้นพบตัวตน
ใช่ครับ
ว่าจริงๆแล้วเอ๊ะเราเนี่ยพอเราไปตีเทนนิสแล้วมันรู้สึกรู้สึกว่าเอ้ยมันไปได้อ่ะ
เหมาะกับฟุตบอลอ่ะเหมือนผมอ่ะ
อ่า
เหมือนแบบเล่นกีฬาประเภททีมแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราเล่นได้ เรารู้สึกว่าเราเราเก่งอ่ะแต่ทำไมเราเล่นกับเพื่อนแล้วเราทำไมเพื่อนทำให้เรา drop ลงไปเรามันนำไปเยอะ
ค่ะ
ทำไมไม่ตามเราไม่ทันวะอะไรอย่างเงี้ย
อายไหม
หรือบางทีเป็นพิธีกรอยู่เงี้ย
อ่า
เฮ้ยทำไมเราเป็นพิธีกรไม่ดีเท่าเขาวะ
ดีอุ้ยถ่อมตัว
อ่า ฝากตัวด้วยนะครับเป็นมือใหม่นะครับผมฝากตัวฝากตัวด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูสิกันก็มาอ้อนอย่างนี้แล้วเดียทำไงอ่ะ
คุณเป็นมืออาชีพอ่ะต่อครับ
เอาดูสิคะ
เขาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนประเภทกีฬาให้เหมาะกับตัวเขามากขึ้น
คือ ใช่นะคะเพราะว่าการเล่นกีฬาเนี่ยเอาจริงๆผลแรกเลยอ่ะมันเป็นทางตรงที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเล่นกีฬาก็คือร่างกายแข็งแรง
นะครับ ถูกต้อง
ทุกคนรู้นะคะมันมีการพัฒนาในด้านกล้ามเนื้อหัวใจอะไรต่างๆอันนี้คือด้านร่างกายอันนี้ให้อยู่แล้วเต็มๆตรงๆเลยนะคะแต่ว่าในเรื่องของจิตใจ
อืม ครับ
อันนี้นะคะคือจิตใจเนี่ยเอายังไม่ต้องแบบว่าให้เข้ากับนิสัยใจคอก่อนนะ
อืม
หนึ่งอ่ะมันได้สุขภาพจิตที่ดีขึ้นมากๆในการเล่นกีฬา
ถูกต้อง
เราจะได้ทั้งแบบการพัฒนาต่างๆในด้านของความคิด
ครับ
สามารถปรับเอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ได้กับในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างด้วย
แล้วเขาบอกว่าจะมีสภาวะความเป็นผู้นำสูง
ใช่
เวลาเล่นกีฬาเนี่ยเขาจะมีการวางแผนที่ดีแล้วก็ทำให้การทำงานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมัน
อืม
มันมีศักยภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แล้วก็มีการจัดการกระบวนความคิดที่มันดีมากขึ้นด้วย
อืม
อย่างเช่นแบบว่าสมมติการรู้แพ้รู้ชนะอย่างเงี้ยสำคัญนะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องรับมือกับการแพ้ยังไง ให้เราแบบว่าอยู่กับมันได้อะ
อืมใช่ไหม
อันนี้ก็สำคัญ เวลาที่เราแบบใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราเราเราแพ้เหมือนกันในชีวิตอะไรเงี้ย
ค่ะ
เฮ้ยวันนี้เรา รู้สึกไม่ดีเลยอะทำงานไม่ดีเลยหรือว่า ทะเลาะกับแฟน เราก็จะมีทักษะในการแบบ
อืม
จากการเล่นกีฬาเนี่ยที่เราเคยแพ้มาเนี่ยมาดูแลหัวใจเราให้มันดีขึ้นได้เฮ้ยจริง
เล่นกีฬาอะไรตอนช่วงนั้นอะที่ผ่านมา
ๆตีตีแบด
อ๋อเหรอเราคิดอะไรอยู่ตอนตีแบด
ใช่ครับ ตอนนี้เหรอ
ตอนตีแบดตอนนั้น ตอนนู้น
ก็มีความสุขดีถามเพื่ออะไรคือ ไม่ต้องมาดราม่าอะไรกับผม
ไม่อยากรู้ไง เห็นกันบอกว่าแม้แต่เรื่องเออมันช่วยได้หลายๆเรื่องมันช่วยให้สภาพจิตใจเราดีขึ้น
อ้าวมันช่วยจริงๆ ถูกต้องครับถูกต้อง
เอามันช่วยได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเดียเคยเล่าไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้อะแต่ว่าบางคนอะยังเหรออ๋อโอเคขอบคุณขอบคุณค่ะที่เตือน
อืม ยังครับยัง ยังครับเพราะว่ารายการเราเพิ่งออนประมาณสามเทป
<laughs> คือจุดเริ่มต้นของการเดียวิ่งมาราธอนเนี่ยจุดเริ่มต้นก็มาจากการที่อกหักแล้ววิ่งนะ
อืม เห็นไหม
เออ
แล้วมันก็มาแบบชดเชยไหม
แล้วมันชดเชย มันทำให้หายได้ มันทำให้การวิ่งอะมันเหมือนได้อยู่กับตัวเอง มีสมาธิจดจ่อให้ลืมสิ่งที่เราก็แบบเคยเจ็บช้ำเคยอะไรมาก็แล้วแต่พอมันมาได้วิ่งอะค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับเป็นการแบบว่าอยู่กับตัวเองคิดทบทวน แล้วก็พัฒนา แล้วสุดท้ายอะเรากลายเป็นอีกหนึ่งสังคมใหม่ที่เราก็ลืมเรื่องความรักของเราไปเลยนะ
โอ้อันนี้ก็เป็นการ
เป็นโลกใหม่อะ
เป็นโลกใหม่เป็นการแก้ปัญหาด้วยการออกกำลังกายใครที่นิสัยยังไงก็ลองเลือกกีฬาให้เหมาะกับตัวเองแล้วกันนะจะได้แบบว่าอยู่กับมันนานๆแล้วก็รักกับมันนานๆนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ และเขาก็มีการศึกษาออกมาอีกที่หนึ่งด้วยคุณผู้ชมขาจากมหาวิทยาลัยคอนคอเดียนะคะ ที่แคนาดา เขาบอกแบบนี้ว่าอุปนิสัยส่วนมีส่วนสำคัญมากๆ ในการที่เราจะตัดสินใจเลือกชนิดกีฬาที่เราเล่น เพราะว่าผลการศึกษาเขาบอกว่าถ้าอุปนิสัยไม่เข้ากับกีฬาที่เลือกเล่นเนี่ยนะคะ
อืม
มันทำให้เราอ่ะอาจจะเป็นไม่รักหรือว่าเกลียดกีฬาชนิดนั้นไปได้เลยนะ
ลองดูไหมว่าแต่ละกีฬามันมีแบบนิสัยยังไงบ้าง
ค่ะ
ที่แบบคุณจะเล่นนะครับเขาบอกว่าดูว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ชอบอยู่คนเดียวหรือว่าชอบเข้าสังคมคือถ้าแบบว่าชอบคนเดียวอะไรเงี้ยก็จะหากีฬาประเภทเดี่ยวเล่นอย่างเช่นแบบว่าว่ายน้ำ
ค่ะ อ่าขี่จักรยานแต่ถ้าเกิดว่าชอบเข้าสังคมล่ะต้องเล่นกีฬาแบบไหน
ตีกอล์ฟอะไรอย่างนี้ ฟุตบอลเลยครับ
เป็นทีม
สิบเอ็ดคนเป็นทีมเลยอย่างนี้บาสเกตบอลก็ได้วอลเลย์บอล
เออ นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบดูลักษณะแล้ว เราเป็นคนเหมือนแบบวิ energy เราเยอะมากเลยอะกระชับฉับไวชอบวางแผนตัดสินใจอะไรให้มันเป๊ะๆไปเลยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นคนตัดสินใจปุ๊บปั๊บอะไรแบบเนี้ยกีฬาที่เหมาะปิงปองเลยค่ะ
ปิงปองครับแบดมินตัน
ไวมากเราต้องคิดเร็วมาก
ไวจริง
ปุ๊บปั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 ๊บนี่ขนาดนั่งดูปิงปองยังหาลูกไม่เจอเลยค่ะ
ถูกต้องแบดมินตันด้วยนะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยตียังไงให้เขารับไม่ได้เราคิดต้องคำนวณแรงว่าให้เราแบบไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบตัดสินใจเร็วนะครับผม
ค่ะหรือว่าอีกอีกแบบหนึ่งเป็นคนแบบชอบใช้เวลานานในการตัดสินใจ
อ่ะ
ขอคิดก่อน ขอคิดนานๆ
วางแผนว่าจะ
รีบๆคิดไม่ทัน
อ่ะ
อ่าอะไรแบบนี้นะคะ กีฬาที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะเป็นกอล์ฟค่ะ
ตีกอล์ฟ
หรือว่าสนุกเกอร์ ระหว่างเดินรอบๆ ก็
ฝนคิวไปแล้วก็
ฝนไปฝนไปทำเป็นฝนไปก่อน
หลุมนี้ตบตบนี่แล้วต่อไปเอาขาวไปวางไหนดีนะอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาในการตัดสินใจก็
อ่า
ลองดูกันได้นะครับคนที่ชอบความ
หรือเป็นคนดุดันคะ
ดุดันเหรอครับต่อยมวยไหม
อ่า
ต่อยมวย
ได้สิ
รักบี้กระแทก
โห
แท็กไป
เจ็บ
นะฮะหรือว่าเป็นคนที่ชอบระวังตัว
ยังไงคะ
กลัวบาดเจ็บอะไรเงี้ยแบบเฮ้ย save ตัวเองแปดสิบ ยี่สิบตัวเองนั่นยี่สิบพอ
ค่ะ ค่ะ
โบลิ่งนะโบลิ่งเปตองไม่ต้องปะทะกับคนอื่นมาก
อ่า ใช่
อะไรอย่างงี้
เป็นกีฬาที่แบบใจเย็นๆอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ชอบความกดดันล่ะ
อืม วิ่งไง
อ่าวิ่งระยะไกลอย่างเงี้ยได้
วิ่งระยะไกลนะครับอืม
นะคะ นักกีฬาหลายคนเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าเขามีตัวอย่างให้เห็นกันเยอะแล้วว่าบางคนตอนเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬาอีกแบบนึง
ใช่ อืม
รักด้วยนะคิดว่าตัวเองรักแล้วก็ชอบแล้วก็ใฝ่ฝันมากๆแต่กลายเป็นว่าโตมาเหมือนเขาได้เจอทางของตัวเองว่าอุ๊ยแบบนี้เหมาะกับเรามากกว่าแล้วสุด
ถูกต้อง ใช่เหมือนผมเหมือนกันนะเด็กๆอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติ
เนี่ยแล้วโตมา
เป็นนักร้องดีกว่า
เห็นไหมเพราะว่ามันเหมาะกับคุณเสียงคุณดีมีคุณสมบัติในแบบนั้น
เห็นไหม มันเหมาะกับเรา ขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
เกี่ยวอะไรกับกีฬาเนี่ย
เอ้ามันก็เป็นสิ่งที่ตัวเองรักไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถูกไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าโอเคเรารักอะไรเราเล่นได้แต่ว่าเราลองไปอีกแบบหนึ่งที่เราคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเหมาะสมกับนิสัยเรา
อืม ลองดูแล้วกันเนาะ
มันอาจจะรุ่งมากๆเลย
ใช่ลองดูว่ากีฬานั้นเหมาะกับนิสัยเราหรือเปล่าแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ
อาจจะทำได้ดีแล้วก็เอ่ออาจจะแบบเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตก็ได้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงหน้าค่ะเรื่องดังปังๆค่ะเป็นเรื่องของการนั่งดูกีฬา
ครับผมมีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าดูเฉยๆปุ๊บเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยจากการดูกีฬา
อืม
มีประโยชน์เดี๋ยวช่วงหน้ารู้กันครับ
ค่ะ กลับมาอยู่ช่วงนี้แล้วนะคะกับเรื่องดังปังๆค่ะ
ครับ
ประโยชน์ของการดูกีฬาค่ะนี่ดูรายการเราเดี๋ยวก็ได้ประโยชน์นะเนี่ย
ได้ประโยชน์เยอะมากและโดยเฉพาะการดูกีฬา
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าได้ประโยชน์เหมือนกับเราเนี่ยออกกำลังกายไปด้วยเลยนะ
อ่า
แล้วก็มีผลต่อสภาพจิตใจที่มันดีขึ้น
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยไม่หงอยเหงาไม่ซึมเศร้า
คือที่พูดอย่างนี้เราไม่ได้พูดกันเองจริงนะมันมี
ใช่เพราะศึกษามาแล้ว
มีผลการศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นซิดนีย์ค่ะที่ออสเตรเลียนะคะเขาบอกว่าขณะที่เรานั่งดูวิดีโอ
ครับ
ของคนที่เขาแบบกำลังวิ่งนะนี่แค่กีฬาวิ่งนะ
เออ
แค่วิ่งเฉยๆเขาบอกอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็การหายใจของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วเมื่อนักกีฬาคนนั้นหยุดวิ่งเราก็จะกลับมาเป็นปกติเมื่อเราหยุดวิ่งตามเขาค่ะ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
คือเวลาเราดูกีฬาอะไรที่แบบมันตื่นเต้นอะ
ค่ะ
อย่างเช่นเอาที่วิ่งไปแล้วอย่างอย่างสมมติดูฟุตบอลอย่างเงี้ย ตอนที่เขายิงจุดโทษเนี่ย <laughs> มันจะตื่นเต้นอะแบบเหมือนเราลุ้นไปด้วยอะแบบ
เออ
โหใจมันเต้นแบบเข้าเหอะเข้าเหอะอะไรอย่างเงี้ย
มันลุ้นใช่ไหม
ลุ้นน่ะใช่ครับ
แล้วรู้เลยว่าหัวใจเต้นแรงมาก
เต้นแรงมาก
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าการนั่งดูกีฬานี่คือผ่านจอโทรทัศน์นั่งดูทีวีที่บ้านเนี่ยแหละ
อืม
มันทำให้เราแบบว่าคล้ายกับว่าเราเหมือนออกกำลังกายอยู่จริงๆอ่ะ
ถูกต้องครับผมแต่ว่าการดูแบบนี้นะมันก็มีผลต่อการที่แบบเราอยากจะไปออกกำลังกายด้วยนะ
ค่ะ อ่า
อย่างเช่นแบบเราดูกีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็อยากแบบนัดเพื่อนๆไปเตะบอลกันหรือว่าเราดูกีฬาต่อยมวยอย่างเงี้ยเราเห็นแบบเอ่อนักมวยเขาแบบหุ่นดีใช่ป่ะหุ่นลีนแล้วก็อยากมีแรงบันดาลใจในการที่แบบอยากจะออกไปลำไปซ้อมมวยไปเล่นเวทให้แบบเรากล้ามสวยเหมือนเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าถูกแบบที่การพูดมานี่คือผลการศึกษาเลยนะคะของแบบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยากีฬานะคะ
ใช่ครับ อืม
ดรแดเนียลแวนค่ะ คือเขาบอกเลยค่ะว่าการดูกีฬาเป็นประจำนี่แหละ มันทำให้เราอยากรูปร่างดีเหมือนเขา
อ่า
อยากรูปร่างดีเหมือนกับนักกีฬาที่เราชื่นชอบ เช่นอยากไปนั่งดูการแข่งวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ย เห็นผู้สูงอายุเราไม่ได้อยากสูงอายุตามนะ แต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าขนาดเขาอายุเท่านั้นเขายังวิ่งได้เลยอ่ะ
อ่า ใช่ไหม
เราแล้วเราล่ะ
เราก็อายุปูนนี้แล้วว่าเราก็ต้องวิ่งได้เหมือนเขา
ใครเหรอคะ
เพราะว่าเราแก่ไปเราจะได้แบบเออร่างกายยังฟิตเปรี๊ยะอยู่ไง
อ๋อ
เหมือนเขาอะไรเงี้ย
เหมือนเขา
ก็ถือเป็นแรงบันดาลใจดีและอีกอย่างหนึ่งคือได้กลุ่มเพื่อนด้วย
น่ะ
โดยเฉพาะคนที่แบบเชียร์ทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เป็นไหมเวลาที่คุณแบบดูบอลกับเพื่อนแล้วคุณเชียร์แบบสมมติคุณเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกันเงี้ยแต่คุณไม่ได้ดูด้วยกันนั่นด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
พอยิงเข้าปุ๊บพิมพ์ละ ยิงสวยว่ะ
เอ
นี่มันมีความแบบ
อ มีโซเชียล
เออ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราชนะปุ๊บก็ยินดีไปด้วยกันถ้าแพ้ปุ๊บเอาไงดีวะ รอฤดูกาลหน้าก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปอ่ะ
อ่ะ แล้วเคยเชียร์ฟุตบอลที่แบบนั่งอยู่หน้าทีวี เราเชียร์อีกทีม
กับเพื่อน
แล้วเขาเชียร์อีกทีมป่ะ
ๆโอ้ยประจำครับ
แล้วยังไงอันเนี้ย อันเนี้ยได้ไหม
ได้นะได้ทะเลาะกันนะได้
ได้ยังไง <laughs> ไม่ใช่สิ
ได้บัฟกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ มันเนี่ยแหละ คือมันจะได้สังคม เพราะว่าพอเวลาที่เราแบบว่ามีชัยชนะร่วมกันก็ดีใจด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าอีกทีมแพ้ก็อาจจะเออไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ เป็นไร
<laughs> มันจะมีแบบคมๆกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คมๆแต่มันก็คือเป็นเรื่องน่ารักน่ารัก
เป็นเป็นความแบบสังคมแหละยังไงก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่นะคะ คือมันเป็นข้อดีจริงๆคือ
อืม ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะบางอย่างอะถ้าเกิดเรารู้จักแบบว่าเออปลอบใจเขา อย่าไปพูดเยาะเย้ยถากถาง มันก็
ใช่
ลดการทะเลาะเบาะแว้งได้นะ
บางทีพูดแรงๆคือแบบเลิกคบกันเลยนะบางคนอ่ะ
จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นควรจะแบบพูดจาที่แบบว่า
งั้นหรือไม่ต้องนั่งดูด้วยกันปลอดภัยสุด
ผมว่าดูด้วยกันได้แหละแต่ว่าคุณจะมีแบบน้ำใจในกีฬาอะไรเงี้ยนึกออกปะเหมือนแบบ
อืม
คุณเชียร์แมนยูคุณเชียร์แมนยูผมเชียร์ลิเวอร์พูลเงี้ย
อย่าเยาะเย้ยเหรอ ค่ะ
เฮ้ยเมื่อคืนชนะนะเฮ้ยหกนัดแล้วเหรอ
แต่หน้าตาดูเยาะเย้ยมากนะ
แพ้หกนัดแล้วอะคืออย่างนี้ไม่ดีไง
อ๋อ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
แบบเฮ้ย ไม่เป็นไร ฤดูกาลหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าจับ เนี่ย
อันนี้คือส่วนตัวคือเกลียดกันเองอันนี้คือส่วนตัว
แพ้แล้วพานไม่เหมือนคนแพ้แล้วพาน อย่ายุ่ง
เออและสำหรับใครที่มีแฟน
ยังไง
แล้วอยากให้แฟนดูกีฬาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีวิธีการแบบว่ามี
ความสัมพันธ์จะดีขึ้นใช่ไหม
มีเคล็ดลับใช่
อ่าอ่า
แต่ว่าบางอย่างก็ทำให้แบบไม่ดีนะ
ยังไงอ่ะ
เขามีคำแนะนำมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแฟนเราดูบอลกับเราอะไรเงี้ยหรือว่าเชียร์ทีมเดียวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือว่า อ่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่มี ทีมเชียร์เลยเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยแนะนำว่าให้เชียร์ทีมเดียวกับแฟนเราผู้หญิงนะ
อ่าอุ้ยแต่สมควร
ใช่ไหม
ก็อ่ามานั่งกับแฟนอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้มีทีมอยู่แล้ว อันนี้พูดจริงๆนะคะ สมมติว่าคุณอ่ะไม่ได้แบบเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษ
อ่า
ไม่ได้มีทีมในดวงใจ มีแค่นักฟุตบอลหล่อๆในดวงใจอย่างเงี้ยก็ก็ให้เลือกเชียร์ทีมเดียวกับแฟนไปเลย
อ่า โอ้พูดแล้วแบบว่าหน้าออกมาก
เอามันเป็นเรื่องจริง
แปลว่าคุณดูบอลจากการ
หล่อ
ชอบคนหล่อ
หล่อแล้วเก่ง
เหมือนกันเลยครับหลายๆคนผู้หญิงหลายๆคน
อ่าใช่ผู้หญิงหลายคนเป็นอย่างนี้อ่ะถ้าสมมติว่าไม่มีทีมที่ตัวเองเชียร์ในในดวงใจ
อืม
มาเชียร์ทีมเดียวกับแฟนไปเลยมันจะได้แบบลดการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเป็นแฟนกันอ่ะนั่งเชียร์อะไรคนละทีมเนี่ยทะเลาะกันง่ายมาก
เชียร์ ทีมเดียวกับแฟนตัวเอง ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมคะอ่ะแล้วมีข้อแนะนำอะไรอีก
ลดปัญหาด้วยแล้วก็จะมีนี่ครับไม่จำเป็นต้องแสดงอาการที่แบบว่า เยอะจนเกินไปอ่ะ
อ่า
เพราะว่าคนที่เป็นแฟนกีฬาจริงๆอ่ะเขาดูออก
เขาดูออกเหรอเช่นแบบโอ้ยที่รัก โอ้ยเตะเข้าไปเลยเมื่อกี้คือเกือบมากโหแบบใจตื่นเต้นไปหมดเลยที่รัก
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมเลิกนะ
อ๋อเหรอ เลิกเลยเหรอ
คือแสดงถึงความไม่จริงใจมากๆคุณก็เออดีใจพอสมควรพอ
อ๋อเหรอเฮ้ยเขาเขาดีใจกับคุณไงเขาแบบตื่นเต้นด้วยอย่างเงี้ยเอาใจอ่ะ
ไม่คุณไม่ต้องทำให้ผมรู้สึกว่าคุณแบบรักผมขนาดที่ว่าคุณต้องแบบดีใจขนาดคือผมยังดีใจนิดเดียวเฮ้ยคุณมาเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห เมื่อกี้แบบหวาดเสียวมาก
อันเนี้ยคืออันนี้คือเยอะไป
อ๋อเหรอ
ก็คือแนะนำว่าไม่ต้องแสดงอาการเยอะกันเกินไปขณะที่เกมกำลังแข่งขันอยู่กำลังแข่งขันกีฬากันอยู่ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องถามอะไรที่แบบซอกแซกจนเกินไป
อ่ะ อ่ะ อย่ามาถามแทรกใช่ป่ะกำลังลุ้นอยู่
ใช่จะทำให้การดูบอลของเขาและเพื่อนๆเขาเนี่ยมันอึดอัด
อ่ะสมมติดูอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วอันเนี้ยคนเนี้ยที่เขากำลังจะเข้าไปเขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ที่รักแป๊บหนึ่งได้ปะคือมันกำลังจะยิงเว้ย
เอาเหรอ ไม่แล้วเพื่อนที่ที่ส่งบอลให้เมื่อกี้ส่งดีมากเลยอ่ะคนเนี้ยคือเขาเคยทำแมทที่แล้วก็ทำแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ทำเงี้ยทำงี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวตบนะ
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความอึดอัดเว้ย
ตกใจเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือเก็บไว้
ใช่เก็บไว้รอให้แบบเบรกโฆษณาสักนิดนึงหรือว่าพักครึ่งซะหน่อยอะไรเงี้ยค่อยถามก็ได้
อ่า อ่าเขาเขาแล้วอย่างเงี้ยถ้าเขามาถามช่วงพักนี่ยินดีอธิบายไหมหรือก็ยังหงุดหงิดอยู่
ยินดีครับยินดีครับ
อ๋อยินด
ยินดียินีดี
อันนี้ได้อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะอย่าเพิ่งไปแทรกในจังหวะที่เขากำลังแบบดูอยู่
ใช่ครับ เออนี่ก็เป็นเกร็ดน่ารักเนอะที่แบบว่าแนะนำให้แบบคนที่เป็นแฟนกันเขาดูดูกีฬาด้วยกันได้
น่ารัก ใช่นี่แหละน่ารักสุดๆไปเลยนะคะแต่ว่าเรื่องราวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะมีเรื่องน่ารักที่เราต้องถามคุณอาต่อใช่ไหม
อืม ใช่ นั่นคือช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้จะมาถามคุณอาพิษณุกันว่า สนามกอล์ฟที่คุณอาพิษณุไปตีมาหลายสนามปุ๊บเนี่ยมีทั้งสนามที่แข่งเมเจอร์
ค่ะ
ก็ดีหรือว่าสนามดังๆก็ดีเนี่ยคุณอาชอบสนามไหนที่สุดเดี๋ยวรู้กันครับ ครับได้เวลาช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้นะครับและตอนนี้ครับอยู่กับคุณอาพิษณุนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณอาครับ
ะ
ถามคุณอาดีกว่า
ค่ะ
เพราะคุณอาเนี่ยตีกอล์ฟมาหลายสนามแล้วนะครับก็น่าจะต้องมีสนามที่แบบเป็นการแข่งขันเมเจอร์มาหลายสนามด้วยอยากรู้คุณอาเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจสนามไหนที่สุดครับ
ตื่นเต้นที่สุดก็คือเซนต์แอนดรูส์โอลด์คอร์สเพราะว่าเป็นสนามที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อ
อายุตั้ง
ืม
ปีนี้ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีแล้ว นี่เป็นภาพถ่ายหน้าคลับเฮาส์ของโอลด์คอร์ส
ครับ
เมื่อสองปีที่แล้วเดือนตุลา ไปช่วงใกล้หน้าหนาวแล้วแต่งชุดก็เลยแบบนี้
หนาๆหน่อย
หนาหนา
สวมเสื้อห้าชั้น
อืม
โอ้
ลองจอนแล้วก็มีเสื้อแบบสมัยใหม่นี่เขามี พอเคลื่อนไหวแล้วจะมีความร้อนอยู่ในตัว
ครับ
อ๋อยิ่งขยับมันยิ่งอุ่นขึ้นใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้พอเราใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้นหนาๆมันเป็นอุปสรรคต่อการเล่นไหมคะ
อ่าใช่ใช่
อืม
มากมากสำหรับคนเมืองร้อน
คุณอา
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะเราไม่คุ้นเคยเราเคยสวมเสื้อตัวเดียว
ครับ
นี่สวมเสื้อห้าตัวมันหมุน backswing ก็ลำบาก downswing ก็ลำบาก follow through ทุกอย่างลำบาก
เพราะมันติดจักรแล้ใช่ไหมฮะ
ฝีมือ ฝีมือก็ลดลงไปเยอะทีเดียว
ค่ะ
แล้วความพิเศษของสนามเนี่ยครับมีหลุมไหนที่แบบรู้สึกแบบ
อ๋อ
โอ้โหชื่นชอบพิเศษ
คือสนามนี้ธรรมดาสนามกอล์ฟเนี่ยสิบแปดหลุมจะต้องมีสิบแปดกรีนแต่นี่สิบแปดหลุมมีสิบเอ็ดกรีนนั่นเอง
ครับ อ่า
หลุมที่เลขบวกกันแล้วได้สิบแปดจะเป็น double green ก็คือกรีนเดียวสองหลุม ธรรมดาหนึ่งกรีนหนึ่งหลุม แต่
หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของของสนามนั้นคนละคนละจุดแต่ว่ามาจบที่กรีนเดียวกัน
ใช่
อย่างนี้เหรอครับ
ใช่
อ
อ๋อื
ม
เข้าใจละ
โอ้โห
ก็มีคำถามถามว่าถ้าหากว่าอย่างนี้คนที่ตีมาจะขึ้นกรีนหลุมสองกับคนจะตีขึ้นกรีนหลุมสิบหกใครตีก่อน
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ก็ใช้กรีนร่วมกัน
เออ
ค่ะ
คนตีกรีนหลุมสิบหกต้องเล่นก่อนเพราะว่าออกมาก่อนใครออกก่อนคนนั้นเล่นเล่นก่อน
เข้าใจละ เล่นก่อน
อ๋อ
ดังนั้นเวลาแข่งขัน British Open หรือแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่ๆในเซนต์แอนดรูส์เนี่ยจะใช้เวลานานมากเพราะว่าต้องยืนคอยกัน
อ๋อื
อ ม
โอ้โห งงเหมือนกันนะคะ
งงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้
อันนี้คือเป็นเรื่องราวของที่สนามที่นู่น แต่คุณอาค่ะ
ครับ
ตอนนี้กลับมาที่บ้านเราบ้างเมืองไทยค่ะตอนนี้เป็นแบบช่วงหน้าร้อนแบบร้อนสุดๆเลยค่ะ
ครับ
อยากถามคุณอาว่านักกอล์ฟเนี่ยเวลาเขาไปออกรอบเขาทนได้ยังไงคะในอากาศที่
อย่าว่าแต่ห้าชั้นเลยเนาะ
ร้อนขนาดเนี้ยค่ะ
ชั้นเดียวยังไม่อยากใส่เลยคุณอา
เล่นกอล์ฟมันเพลิดเพลินลืม ลืมร้อน ยกเว้นถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็มีแคดดี้กางร่มให้
อ่า
ครับ
แล้วเขามีคำแนะนำของจอห์นนี่มิลเลอร์เคยมาแข่งขันเมืองไทยในการ World Cup ที่สนามนวัฒนีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
เขาบอกว่าเมืองไทยนี่ห่างจากพระอาทิตย์กี่เมตร
นี่คือร้อนแสบตัว
โอ้โห
ร้อนมาก
มาก
ร้อน
แล้วก็ให้คำแนะนำว่าให้กางร่มเวลายังไม่ตีเนี่ยนะ อุณหภูมิใต้ร่มจะต่ำกว่าอุณหภูมินอกร่มเนี่ยสิบองศาเซลเซียสอย่างที่สองก็คือจิบน้ำทุกๆขึ้นแท่นทีออฟหนึ่งหลุมก็จิบน้ำทีหนึ่งเป็นอย่างน้อย
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไป
อืม
พอร้อนแล้วมันเครียดทำให้ตีได้ไม่ดีคำนวณระยะไม่แม่นให้ลายไม่ถูกทุกอย่างมันเสียหายหมดเลย
หงุดหงิดอีกแล้วมีอะไรไหมที่แนะนำเวลาแบบร้อนจัด
อืม
ก็ถ้ากลัวแดดกลัวดำก็สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็ทาครีมกันแดด
อ๋อ
ๆทานแล้วครับเอาไม่อยู่
อืม อ่าเพราะฉะนั้นถ้ารักจะตีกอล์ฟค่ะ
อย่ากลัวดำ
ก็ ใช่ <laughs> อย่ากลัวดำหรือว่าใช้วิธีที่คุณอาแนะนำก็ได้กางร่มจิบน้ำบ่อยๆใส่เสื้อแขนยาวทากันแดด
ครับ ครับทาครีมกันแดดถูกต้อง
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ยิ่งในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ต้องดูแลสุขภาพผิวด้วย
นะคะสำหรับใครที่ดูรายการอยู่แล้วก็อยากจะได้อุปกรณ์กีฬาค่ะคุณอา
ครับ
ครับ
สามารถขอเข้ามาได้ที่รายการเรานะครับ
ใช่นี่ค่ะตามอีเมลนะคะแล้วก็ใครสะดวกอีเมลก็ส่งมาได้หรือใครสะดวกจดหมายก็อย่าลืมแนบรูปมาด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะและอย่าลืมนะคะกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์ แปดโมงเช้าแบบนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
ไปค่ะวันนี้พวกเราสามคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ